ค่ารักษาพยาบาลเอกชน มรสุมที่พัดเบี้ยประกันขึ้นฟ้า คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเบี้ยประกันสุขภาพของคุณถึงพุ่งพรวดในปีนี้ ปัญหานี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเฟ้อเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเอกชน ที่หลุดการควบคุมไปไกล แต่ท่ามกลางมรสุมนี้ก็มีสัญญาณที่ดีจากภาครัฐ เมื่อคุณศุภจีสุดธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประกาศเดินหน้ามาตรการที่คาดว่าจะเป็น Quick Big Win เพื่อลดภาระของประชาชน มาตรการนั้นคือ การทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชน ให้เปิดเผยราคายาอย่างชัดเจน และให้ผู้ป่วยมีสิทธิ์ที่จะไปซื้อยาจากร้านขายยาภายนอกโรงพยาบาลได้ ซึ่งมาตรการนี้คาดว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้สูงถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี และรวมถึงการควบคุมราคายาและเวชภัณฑ์จำเป็นด้วย แต่คำถามใหญ่ที่ยังค้างคาใจคือ การควบคุมราคายาซึ่งมีสัดส่วนเพียงร้อยละห้าของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้น จะเพียงพอหรือไม่ เมื่อตัวการสำคัญที่ทำให้ค่ารักษาพยาบาลพุ่งขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งคือ ค่าธรรมเนียมแพทย์ หรือ Doctor Fee ที่มีสัดส่วนสูงถึงร้อยละสี่สิบห้า นี่คือเรื่องราวของสงครามราคาที่บริษัทประกันต้องปรับเบี้ยขึ้น และหนทางที่เราจะจัดการกับต้นตอที่แท้จริง ของค่าใช้จ่ายสุขภาพที่แพงเกินจริง สาเหตุของปัญหา Doctor Fee คือตัวเร่งปฏิกิริยา ถึงแม้ว่าการควบคุมราคายาจะเป็นเรื่องน่ายินดี แต่เมื่อมองลึกเข้าไปในโครงสร้างค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลเอกชน ตามข้อมูลงานวิจัยของสภาผู้บริโภค จะพบความบิดเบี้ยวชัดเจน หนึ่ง ค่าแพทย์สูงกว่าค่ายาหลายเท่า ในกรณีผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าค่าธรรมเนียมแพทย์ หรือค่าบริการวิชาชีพ มีสัดส่วนสูงที่สุดถึงร้อยละ สี่สิบห้าจุดสองสาม ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ขณะที่ค่ายาคิดเป็นเพียงร้อยละ สี่จุดเก้าเจ็ด ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่านั้น สอง การเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดของค่าแพทย์ สัดส่วนค่าบริการวิชาชีพนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากจากร้อยละ สามสิบจุดหกห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาสู่ร้อยละ สี่สิบห้าจุดสองสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยงานวิจัยชี้ว่าการพุ่งขึ้นนี้เกิดจากการปรับอัตราค่าธรรมเนียมแพทย์ตาม คู่มือแนวทางการกำหนดค่าธรรมเนียมแพทย์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ประกาศโดยแพทยสภา ซึ่งส่งผลให้ค่าธรรมเนียมแพทย์เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณร้อยละ สามสิบ และทำให้ค่ารักษาพยาบาลโดยรวมเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบสามจุดห้า สาม ปัญหาเชิงโครงสร้างในการกำหนดราคา แพทยสภากำหนดราคาค่าธรรมเนียมแพทย์ จากการสำรวจอัตราที่มีการเรียกเก็บอยู่แล้ว ซึ่งสภาผู้บริโภคระบุว่า เป็นการสำรวจจากฝั่งอุปทาน หรือ supply และบริการสุขภาพเป็นสินค้าที่แพทย์เป็นผู้เลือกบริการให้ผู้ป่วยทำให้ราคาถูกกำหนดโดยแพทย์แต่ฝ่ายเดียว ซึ่งผิดหลักเศรษฐศาสตร์ สี่ ขาดการควบคุมราคาโดยสิ้นเชิง ปัญหาหลักคือไม่มีการควบคุมราคาค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะ และหน่วยงานรัฐกำกับดูแลไม่เข้มแข็งทำให้โรงพยาบาลเอกชนคิดราคาได้ตามใจชอบ โดยไม่มีเพดาน นอกจากค่าแพทย์แล้วยังมีค่าใช้จ่ายอื่นที่สูงเกินจริง เช่น ค่าห้องพักที่บางแห่งสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อคืน และการเรียกเก็บค่าเวชภัณฑ์และวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์แพงเกินจริง เช่น น้ำเกลือถูกคิดราคาเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาท้องตลาด เมื่อต้นทุนการรักษาพยาบาลเหล่านี้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากค่าธรรมเนียมแพทย์ บริษัทประกันสุขภาพจึงต้องปรับเบี้ยประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเช่นเดียวกัน การแก้ปัญหาที่ท้าทาย มาตรการของรัฐบาล และการเรียกร้องราคากลาง รัฐบาลได้เริ่มต้นแก้ปัญหา โดยเน้นไปที่การลดภาระค่าครองชีพ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ คือการทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชน ให้เปิดเผยราคายาอย่างชัดเจน และให้ผู้ป่วยมีสิทธิ์ที่จะเลือกไปซื้อยาจากร้านขายยา ภายนอกโรงพยาบาลเอกชนได้ ซึ่งมาตรการนี้คาดว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้สูงถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี และรวมถึงการควบคุมราคายา และเวชภัณฑ์จำเป็นด้วย แต่คำถามใหญ่ที่ยังค้างคาใจคือ การควบคุมราคายา ซึ่งมีสัดส่วนเพียงร้อยละห้าของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้น จะเพียงพอหรือไม่ เมื่อตัวการสำคัญที่ทำให้ค่ารักษาพยาบาลพุ่งขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งคือ ค่าธรรมเนียมแพทย์หรือ Doctor Fee ที่มีสัดส่วนสูงถึงร้อยละสี่สิบห้า นี่คือเรื่องราวของสงครามราคาที่บริษัทประกันต้องปรับเบี้ยขึ้น และหนทางที่เราจะจัดการกับต้นตอที่แท้จริงของค่าใช้จ่ายสุขภาพที่แพงเกินจริง การแก้ปัญหาที่ท้าทาย มาตรการของรัฐบาล และการเรียกร้องราคากลาง รัฐบาลได้เริ่มต้นแก้ปัญหา โดยเน้นไปที่การลดภาระค่าครองชีพ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ คือการทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชน ให้เปิดเผยราคายาอย่างชัดเจน และให้ผู้ป่วยมีสิทธิ์ที่จะเลือกไปซื้อยาจากร้านขายยา ภายนอกโรงพยาบาลเอกชนได้ ซึ่งมาตรการนี้คาดว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้สูงถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี และรวมถึงการควบคุมราคายา และเวชภัณฑ์จำเป็นด้วย ข้อเรียกร้องสำคัญจากสภาผู้บริโภค สภาผู้บริโภคสนับสนุนนโยบายควบคุมค่ายา แต่ยืนยันว่าการควบคุมค่ายาเป็นเพียงการจัดการกับยอดภูเขาน้ำแข็ง เพราะต้นตอที่แท้จริงคือค่าแพทย์ สภาผู้บริโภคจึงเสนอให้รัฐกำหนดมาตรการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น หนึ่ง กำหนดราคากลางและเพดานราคา ต้องมีการกำหนดระบบราคาค่ารักษาพยาบาลที่เป็นราคากลางสำหรับเวชภัณฑ์และบริการทางการแพทย์ สภาผู้บริโภคเสนอให้คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกกร ออกประกาศให้ครอบคลุมถึงการกำหนดอัตรากำไรสูงสุดต่อหน่วย ของยา เวชภัณฑ์ หรือค่าบริการรักษาพยาบาล สอง ควบคุมค่าธรรมเนียมแพทย์ เสนอให้กระทรวงพาณิชย์ ประสานกับแพทยสภา เพื่อกำหนดค่าตอบแทนแพทย์ในระดับกลาง ไม่ใช่อัตราสูงสุดที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ สาม ปฏิรูปคณะกรรมการ ควรมีตัวแทนภาคประชาชน นักเศรษฐศาสตร์ และกระทรวงพาณิชย์เข้าร่วมในคณะกรรมการที่จัดทำอัตราค่าธรรมเนียมแพทย์ เพื่อลดอคติและสร้างความสมดุล บทสรุป Wealth Wise Style ในมุมมองการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคล การที่ค่ารักษาพยาบาลพุ่งทะยานจนทำให้เบี้ยประกันสุขภาพ เพิ่มขึ้นทุกปีนั้น เป็นภัยคุกคามทางการเงินที่เราไม่อาจมองข้ามได้ แม้ว่าความพยายามในการควบคุมราคายาของรัฐบาล จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี และอาจจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายบางส่วนได้ แต่ตราบใดที่ค่าธรรมเนียมแพทย์ยังคงเป็นพื้นที่ไร้การควบคุม และกำหนดจากฝั่งผู้ให้บริการแต่ฝ่ายเดียว ปัญหาค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่แพงเกินจริง ก็จะยังคงอยู่ ดังนั้นก้าวสำคัญที่สุดในการปกป้องเงินในกระเป๋าของคุณ คือการผลักดันให้เกิดการควบคุมราคาอย่างแท้จริง และการกำหนดเพดานราคาค่ารักษาทั้งหมด เพื่อปลดล็อกต้นทุนการรักษาที่ไม่เป็นธรรม และสร้างความยุติธรรมให้กับผู้บริโภคทุกคนในการเข้าถึงบริการสุขภาพ